น้ำมือเสาเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นคอยเล่นเตะ
อันถ้าว่าเตะกะเตะไหนเจ้าว่าอันพ่อเตะกะเตะไหนเจ้า
โอ้ยช่างเข้า เออ ไปพ่อกันนะเขาข่อยอยู่
ไม่ค่อยๆได้มันนี่
หมองลานจอดรถเนาะโอ้เอาไปเอามาเล่นคนแล้วมาช่างข่อยเล่นเนาะ
คอยเห็นคอยเห็นแล้ว
หนีไปหนีมันเลยเนาะยำแรงเนาะไปพ่อกันใหม่ๆเออ
มันเลยมันไปไปมันไปเลย เอาลงมา
อาจเอาตัวผู้ซอยกับพ่อมันก็ยัง
เดี๋ยวนโมไปอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวจุดจุดพ่อลงดิ
ปันดินเอาปัน
อาบน้ำสยามนั่น
ก่อนอาบน้ำนโมจะอาบน้ำเดี๋ยวจะไปเดินเล่นแล้ว
รับเลยอาบนี่บุอาบปุด
คนนี้เขาไหม
อาบน้ำ
ยัง
โอ้ช่างต่อสู้เลย
นะ
ช่างต่อสู้เลยบ่
เอาเร็ว
ไม่ต้องต่อหรอกเดี๋ยวจังไว้
ไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
จังไว้ตัวโต๊ะทอดสู้ออก
อืมจะดึงเจ้าของไปเลย ขโมยมันบลดตัวจักหน่อย
เฮ้ย
จะไหนอัน
แต่มันป้านมแม่มัน
อันเมซี่เพิ่นว่าห้ามพุ่งหาย
เนี่ยหาอะไรกันเอาใหญ่
ฮะ
ห้ามพุ่งหาย
อย่ากัด
เออจำไว้จำไว้
นั่นแหละโครมแซงโครมแซง
ตามเฮ็ดคือมือเลยเวลามันจังนอนสังนอนไง พอตกน้ำมันนอนทาเลยเลย
แต่ว่ากินเหรียญกินดี
ลงเออแยก นิ่งเออ
เออ
เออของแท้ของแท้
เออ เอาของแท้
เออเสียงเสียงแห้งๆนะ
เนาะพอมันอยู่ในเว่า
โอ้โห เวลาพ่อเครียดรู้วะ
เว่าแห้งๆนั่นเป็นยังพอมันยานในสร้างนั่นไหม
พอแล้วลูกอยู่เนาะ
ตอนนี้เวลามันบ่ให้จับกันชุดทูบบอกมัน รถคันนี้จะได้ยุ่งเขาร้านซ่อมกันนี่
ลงไปหยัง
เอาละ พอขอโทษว่า
เห็นอะไพ่เด็กไส้
พอขอโทษเด้อล่ะพอตีแห้งมาสั่น
เอา โอ้ย
เออ
มันหาได้ละ
ว่ามันเป็นขี้ดิน เกียดสันคนว่า
เมียจะมีพอไปนำกันไปนำกันอยู่ บอกให้จับกับเมียกับผู้จับ
โอ้ยเจ็บขี้ตาก็ดื้อ น่ะน่ะน่ะ ช่วยกันจังสิตัว
ซอยกันซอยกัน
นิ่ง
รู้สบู่น้ำตีนี่
รู้แล้วเนาะ
โอ้ ดูสบู่สักร้อยทาแป้งอ่าว่าให้คืนก้อนเออพี่วันน้องนโม
ลงสระน้ำตัวนึงนอนหลับเลยเลย
ถูสบู่ให้เรียบร้อย
โอ้พ่อใหญ่พูดคิดไปเนาะ
นี่สองผัวเมีย
โอ้น้ำสำนีแหละสังเข่งเลยเนาะ
ช่วยกัน
เอาตัวลงเอาเอาเอา
หาลมอีก
อาบน้ำให้นโมฮะเดี๋ยวจะไปเดิน
นิ่ง
ถ้าลูกชายใหญ่เลยนะ
เล่น
ปลูกปลูกซัวไว้ข้างๆสระเนาะหาต้นไม้ต้นยังหาทำเลดีเนาะ
มันยังมีกับแป้งอยู่
มีสบู่ให้ด้วยนะครับ
เออช้าผมช้าผมเออ
สระผมไฟซ่าไฟซ่า
เอา นิ่ง
หอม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 
มันจะออกเปลือกนะมันยุ่งเป็นทาเป็นข้าวอยู่นะ
เออ สิ
คือใช่อยู่เลย
ขัดเงาขัดเงาเข่งพ่ออำ
ไปขึ้นว่าไปขึ้นอยู่มองคุณบ่เขาว่า แล้วเลยแต่ว่า
ว้าบาท
เดียว
รับใจ
เอามาก
รถเจ
คือเข้างานดิ
เด้
ว่าชื่ออันนั้นเด่นอ่ะอยู่พันเนี่ย
ไปนะเอา
ไปแล้วไปแล้วนโมไปเดินแล้ว
ว่าไม่ไทย โต๊ะนี่ไหม
ไปไปไป
เมียจะไป
มามามาเอานี่ กูไปโหลดละจะเห็นมันบอดหายดอกมันด่างขาวไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
เอาเอา
นี่เป่ง มันออกมันเปียก
ว่าไปตูมัน อ๋อ เอา นิ่ง
แม่นจีดาสูบหัวจะว่ามันยังรุ่น
เอา
อาบน้ำทาแป้งไปเที่ยว แต่งตัวแต่งตัว
เอา
ใหญ่กว่าใช่
ขอก่อนพอดี โมนามือคุณจังหวะจังเงี้ยใส่เลยครับ
อ่าสิบห้านะ
อย่างเท่อย่างเท่
เอา action สูงขอบคุณครับครับก่อน
เออขอบคุณครับ
ครับผมครับผมลูก ครับ
เล็กนี่คอเขามาก
นี่สุดยอดสุดยอด
เออขอเขามานี่ไปเอานี่
สุดยอด
เรื่องยังนี่
ไป
เขาจะเฮ็ด แท่นเขาสั้น
ไปแล้วไปเดินออกกำลังกาย
เอออยู่ฝ่ายนี้เลย
ไม่